หนึ่งขอกราบนมัสการท่านพระสุธรรมนะครับ
ครับเจริญพร
ท่านเป็นพระธุดงค์ที่เดินทางรอบโลก
ครับ
วันนี้ท่านได้กรุณามาร่วมงานไทยแฟร์ที่วัดวชิรธรรมทีปอยากจะขอนมัสการให้ท่านกล่าวถึง ท่านที่ท่านมีจุดประสงค์เดินธุดงค์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่ได้มาอยู่วัดวชิรธรรมทีปและปัจจุบันนี้ท่านกำลังไปพัฒนาวัดอุสา
ครับ
ครับนมัสการครับ
ก็เป็นการเดินตามรอยบาทพระศาสดา เพราะพระพุทธองค์ก็เดินเผยแผ่ธรรมะตั้งแต่วันที่ตรัสรู้ก็เริ่มเดินไปที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็พระพุทธองค์ก็ทรงเดินตลอดพระชนชีพแม้กระทั่งวันที่จะปรินิพพานท่านก็ยังเดินอยู่นะครับเดินไปกุสินารา เพราะฉะนั้นเมื่อเราบวชเป็นสาวกของพระพุทธองค์แล้วเราก็ทำตามแบบอย่างที่พระพุทธองค์ได้เคยทำเป็นตัวอย่างมาก็คือเดินเผยแผ่พระศาสนา เวลาเดินออกไปเราก็จะพบผู้คนใหม่ๆที่เขาสนใจธรรมะสนใจพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นได้เผยแผ่มากขึ้น ในทางกลับกันถ้าเราเอาแต่นอนกินอิ่มอ้วนพีอยู่ในกุฏิเนี่ยมันก็ไม่ได้ปริมาณคนที่จะมารู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำตาม รอยแบบที่พระพุทธองค์ได้ทรงทำมาซึ่งปีแรกก็เดินจากประเทศไทยมาสุดทะเลที่ประเทศเวียดนามแล้วก็เดินจากซานตาโมนิกามาสุดที่นิวยอร์กนะครับก็เลยได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ แล้วก็ใน ปีถัดมาก็เดินจากประเทศไทยผ่านประเทศพม่าอินเดียปากีสถานจนถึงอิหร่าน ในปีต่อไปนี่เดี๋ยวพอ ออกพรรษาแล้วก็จะไปเริ่มเดินจากอิหร่านไปสุดทะเลอีกครั้งที่ประเทศฝรั่งเศส ก็จะเป็นอันรอบโลก 22,000 กิโลเมตรนะครับเป็นการเดินเผยแผ่ธรรมะเดินรณรงค์ให้โลกเกิดสันติภาพนะครับ ครับ ครับก็ไว้โอกาสหน้าก็จะได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับแต่ว่าถ้าคนนิวยอร์กนะครับก็เจอกันทุกวันเสาร์นะครับที่ยูเนียนสแควร์เป็นการออกมาเผยแผ่พระศาสนาโดยการบิณฑบาตทุกวันเสาร์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
พบกันได้ที่ยูเนียนสแควร์
ครับขอ นมัสการพระคุณท่านนะครับที่ท่านได้เป็นหลักให้กับหลักพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนมัสการครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ ครับเจริญพร